คอลัมน์คันปาก เดินเท้าขอบคุณ ทุ่มเทมาตลอด ห้า ปี สอบตกไปสองครั้ง แต่ยังไม่หยุดทุ่มเท รอบนี้สมหวัง เสี่ยโบ๊ต อนุกูล พฤกษานุศักดิ์ ผู้สมัครสสสงขลาเขต หก พรรคภูมิใจไทย เข้าวินถล่มทลาย กวาดไป สี่หมื่นแปดพัน กว่าคะแนน ทิ้งขาดอันดับสองแบบไม่ต้องลุ้นอะไรมากนัก ถือว่าไม่เหนือความคาดหมาย เพราะถูกยกให้เป็นตัวเต็งตั้งแต่กรรมการเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขัน หลังหลายฝ่ายมองการทำงานอย่างหนัก จะผลิดอกออกผลในหนนี้ หลังได้รับชัยชนะ เสี่ยโบ๊ทและแฟนคลับ กระโดดกอดกันน้ำตาไหลพราก เพราะวันนี้ที่รอคอยมาถึง สิ่งที่ทำมาตลอดไม่สูญเปล่า มีคนมองเห็นคุณค่า ทันทีที่เข้าเส้นชัย เสี่ยโบ๊ท โพสต์ Facebook ขอบคุณทุกคะแนนเสียง ทุกความไว้วางใจจากชาวสะเดา และคลองหอยโข่งที่มอบให้ จะขอตอบแทนด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน เพื่อพัฒนาเขต หก ให้ดียิ่งขึ้นไป พร้อมกับข้อความซึ้งๆ ชัยชนะในวันนี้ไม่ใช่ของผมคนเดียว แต่เป็นของพี่น้องทุกคนครับ นอกจากนี้เสี่ยโบ๊ทยังอัดคลิปส่งถึงชาวบ้านบอกว่า สี่หมื่นแปดพัน กว่าคะแนนที่ได้มาสูงจริงๆ ดังนั้นจะกลับไปหาทุกท่าน ทุกตำบล เหมือนตอนหาเสียง โดยจะเริ่มในวันศุกร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป โดยประเดิมพื้นที่แรกที่เทศบาลเมืองสะเดา จากนั้นจะมีการแจ้งข่าวสาร การเดินทางไปหาพี่น้องให้ได้ทราบ โดยจะเป็นรูปแบบการเดินเท้า เหมือนวันที่ไปขอคะแนนเสียง โบ๊ทจะไม่ทำให้ผิดหวัง มากอดกัน มายิ้มให้กัน เหมือนวันที่เราเคยทำกันก่อนเลือกตั้ง ในคลิปขอบคุณทุกคะแนนเสียง เจ้าตัวยังมีเพลงแทรกเข้าไปแทนคำขอบคุณที่ฟังรื่นหู เข้าปากเร็ว โดยเป็นจังหวะสบายๆ สั้นๆ แต่แทนความในใจ เนื้อร้องว่า โบ๊ทพร้อมแล้วครับ พร้อมทำงานเพื่อทุกคน ขอบคุณครับ โบ๊ทขอบคุณครับ ทุกคะแนนเสียงที่มอบให้โบ๊ท ขอบคุณที่เลือกโบ๊ทเข้าสภาไปรับใช้ด้วยใจจริง ทุกคะแนนคือสัญญาจะพัฒนาให้ดีทุกสิ่ง ขอบคุณที่เชื่อใจกันจริงๆ ขอบคุณที่เลือกโบ๊ทคนนี้ โบ๊ทขอบคุณครับ เรียกว่าแต่งซิงเกิลขอบคุณมาอย่างไว ยังว่าความในใจไม่ต้องประดิษฐ์ประดอย แค่ขอให้มาจากข้างในเป็นพอ